สวัสดีครับ เราเข้าสู่เนื้อหาเศรษฐศาสตร์มหภาคแล้วนะครับ ในบทแรกของเศรษฐศาสตร์มหภาคก็คือบทที่ เจ็ด ในหนังสือของเราก็จะพูดถึงเรื่องรายได้ประชาชาติและระดับราคา ในบทนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า หัวข้อย่อยนะครับ แต่ว่าหัวข้อที่ หนึ่ง ถึงหัวข้อที่ สี่ เนี่ยก็จะเกี่ยวกับที่มาของเศรษฐศาสตร์มหภาค แล้วก็ความสำคัญของมาตรวัดที่เราจะต้องทำความรู้จักก็คือ จี ดี พี เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ และในหัวข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระดับระดับราคาโดยรวมของระบบเศรษฐกิจ ซึ่งเราจะใช้ตัว ซี พี ไอ หรือ Consumer Price Index มาเป็นตัวเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาในระบบเศรษฐกิจนะครับ แต่ก่อนที่เราไปถึงตรงนั้นนะฮะ ในหัวข้อเกี่ยวกับ จี ดี พี เนี่ยก็จะมีเรื่องของระดับราคาเช่นกันนั่นก็คือ จี ดี พี Deflator เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ถ้าเราลองดูนะครับ เราจะพบว่าสิ่งที่นักศึกษาจะต้องดูด้วยกันก็จะมีอยู่ ห้า เรื่อง ในคลิปนี้เราจะพูดถึงหัวข้อที่ หนึ่ง และ สอง ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแบ่งหัวข้อที่ สาม สี่ ห้า ออกไปเป็นคลิปถัดๆไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจุดกำเนิดของเศรษฐศาสตร์มหภาคเนี่ยมาอย่างไร สำหรับจุดกำเนิดของเศรษฐศาสตร์มหภาค มันก็มาจากปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำครั้งรุนแรงในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ แต่ที่มาของเศรษฐกิจตกต่ำนั้นจริงๆแล้วเราก็ต้องทราบก่อนว่าก่อนที่มีเศรษฐศาสตร์มหภาคเนี่ยในอดีตนั้นคนก็เชื่อในกลไกราคานะครับ แล้วก็ที่มามันก็คือประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก็คือในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงนะครับ ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เนี่ย ระบบตลาดก็กลับมาทำงานอีกครั้งนึง แล้วก็เศรษฐกิจก็เริ่มเจริญเติบโตนะครับ มันก็มีการคิดค้นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมากมาย เช่นเครื่องทุ่นแรงนะครับ ทำให้ผู้หญิงสามารถที่จะมีเวลาและเข้าสู่ตลาดแรงงานมากขึ้น ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ก็เป็นยุคที่เฟื่องฟูมากของสหรัฐอเมริกา ลองไปเสิร์ชหาคำว่า The Roaring Twenties ดูก็ได้นะครับ ก็เป็นช่วงที่มีสินค้าใหม่ๆออกมานะครับ บริษัทต่างๆก็มีผลประกอบการดี เพราะฉะนั้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ย เนื่องจากเศรษฐกิจดีนะครับ ก็เกิดการบูมในตลาดหุ้นขึ้น แล้วก็นั่นก็คือที่มาของวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้นะครับ ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นั้นนะครับ ตลาดหุ้นเวลามันเติบโตเนี่ย คนก็เลยเข้าไปซื้อเก็งกำไรกันมากนะครับ ซึ่งการเก็งกำไรนั้นก็เรียกว่าทุกๆแทบจะทุกคนเลยดีกว่านะครับ สามารถที่จะได้กำไรจากการเข้าไปซื้อหุ้นในราคาถูกแล้วไปขายอย่างที่ราคาแพงขึ้น มันเหมือนกับว่าซื้อแล้วไม่มีวันลงนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นน่ะคนก็ใช้จ่ายกันมากนะครับ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยก็เกิดปัญหาขึ้นนะครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เศรษฐกิจสหรัฐเริ่มชะลอตัวลง ราคาหุ้นเริ่มไม่สะท้อนถึงมูลค่าที่แท้จริงนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า Black Thursday นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา หนึ่งเเก้าสองเก้า นะครับ ก็เป็นวันที่ตลาดหุ้นเริ่มตกอย่างรุนแรงครั้งแรกนะครับ แล้วในสัปดาห์ต่อมาก็ตกลงไปอีกนะครับ นั่นคือที่มาของวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนั้น ในคลิปหลายคลิปที่อยู่ใน YouTube นักศึกษาสามารถไปอ่านไปดูได้นะครับ ก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเนี่ยทำให้มูลค่าหุ้นนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตกลงไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น เข้าใจว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นคนก็ลำบากมากนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นเองก็เลยเริ่มมี ความสนใจนะครับของสหรัฐที่ต้องการจะทำบัญชีรายได้ประชาชาติขึ้นมา ซึ่งก็มีนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งที่มีความสำคัญกับเรื่องนี้ก็คือไซมอน คุสเนสนะครับ ก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ช่วยพัฒนาแนวคิดในการวัดรายได้ประชาชาติขึ้นมาครั้งแรก ก็เขาเรียกกันว่าไซมอน คุสเนสเนี่ยก็น่าจะเป็นบิดาของ จี ดี พี ที่เราจะได้เรียนในบทนี้นะครับ และในเวลาเดียวกันนั้นนะครับ ก็นักเศรษฐศาสตร์อีกท่านหนึ่งก็คือจอห์นเมนาร์ดเคนส์นะครับ ก็ได้เขียนหนังสือว่าด้วยทฤษฎีทั่วไปของการจ้างงานดอกเบี้ยและก็เงินนะครับ ซึ่งแนวคิดของเคนส์นี่เองเป็นที่มาของเศรษฐศาสตร์มหภาคที่เรากำลังจะได้เรียนใน ครึ่งหลังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ควรจะจำคนสองคนนี้ไว้นะครับ คุสเนสและ จอห์นเมนาร์ดเคนส์ ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในครั้งนั้นเนี่ยกินเวลายาวนานถึง สิบ ปีนะครับ แล้วก็มันทำให้ราคาหุ้นลดลงอย่างมาก มูลค่าการลงทุนสูญเสียไปถึง สามหมื่น ล้านเหรียญในขณะนั้นนะครับ ถ้าเทียบเป็นปัจจุบันก็น่าจะตกประมาณ ว่ากันว่าน่าจะถึง สี่แสน ล้านเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราเห็นได้ว่าโอ้โหวิกฤตเนี่ยมันสาหัสจริงๆนะครับ แต่ว่าเวลาที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนั้นเนี่ยทำไมมันถึงเกิดขึ้นนะครับ ก็อย่างที่ได้ได้บอกทุกคนไปแล้วว่าในช่วงนั้นเนี่ย ทางรัฐบาลเองก็เชื่อมั่นในกลไกราคานะครับ คิดว่าการไม่ทำอะไรเนี่ยเศรษฐกิจจะสามารถฟื้นตัวได้ แสดงว่าเวลาเกิดปัญหานี้ขึ้น มันเกิดปัญหาในระดับของอุปสงค์แบบมวลรวม ซึ่งเคนส์เนี่ยพยายามจะอธิบายว่าอุปสงค์มวลรวมของระบบเศรษฐกิจนั้นมีผลต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ และนั่นก็คือเคนส์พยายามเสนอว่ารัฐบาลควรจะมีบทบาทสำคัญในการดำเนินนโยบายเพื่อให้ประเทศหรือระบบเศรษฐกิจที่อยู่ในสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยหลุดออกจากสภาวะนั้นได้ แล้วก็ขับเคลื่อนไปสู่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ตามทิศทางที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นแนวคิดเกี่ยวกับ macroeconomics หรือเศรษฐศาสตร์มหภาคเนี่ยเราก็ยังคงใช้แนวคิดเรื่องอุปสงค์และอุปทานเหมือนเดิม เพียงแต่ว่านักศึกษาก็ให้นึกถึงภาพ แบบจำลองอุปสงค์อุปทานที่เราได้เรียนไปในเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยอุปสงค์เนี่ยจะกลายเป็นอุปสงค์ของภาพรวมไปละ ซึ่งเราจะใช้คำว่า aggregate demand ในขณะที่อุปทานมวลรวมก็คือ supply ของระบบเศรษฐกิจ แต่เป็น supply แบบรวมก็คือ aggregate supply นะครับ แล้วก็รัฐบาลเนี่ยสามารถมีบทบาทในการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจได้ผ่านการใช้นโยบาย ซึ่งเราจะเราก็คงทราบดีนะครับ รัฐบาลก็ดำเนินนโยบายการคลังได้ แล้วก็จะมีธนาคารกลางที่ดำเนิน นโยบายการเงินเพื่อรักษาเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจ เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าแล้วเวลาที่รัฐบาลดำเนินการหรือว่าดูแล ระบบเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลจะมีเป้าหมายอย่างไรนะครับ เป้าหมายที่สำคัญเราอาจจะแบ่งออกเป็น สี่ ด้านด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตัวรัฐบาลเนี่ยก็เน้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ สอง ต้องการให้มีการจ้างงานเต็มที่ การจ้างงานเต็มที่นี่สำคัญมากนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ คนว่างงานถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าในกำลังแรงงาน ร้อย คนเนี่ยมี ยี่สิบห้า คนไม่ได้ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวเขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งในการส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานเต็มที่ และอันถัดมาก็คือการรักษาเสถียรภาพ ของราคา ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทั้งภายในและภายนอก คือค่าของเงินภายในระดับราคาภายในประเทศ และอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ และอันที่สี่ก็คือเรื่องของความเท่าเทียมในสังคม ก็คือพยายามที่จะให้ส่วนแบ่งหรือผลผลิตที่เกิดขึ้นนั้นกระจายไปอย่างเท่าเทียมนะครับ อย่างที่เราได้คุยกันในเศรษฐศาสตร์จุลภาคแล้ว ก็มีเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ ความเท่าเทียมคือ equality อันนี้นั่นเองนะครับ เอาละเรามาเข้าสู่หัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับ จี ดี พี คืออะไรนะครับทำไมเราถึงสนใจ จี ดี พี จริงๆแล้ว จี ดี พี เนี่ยเป็นดัชนีชี้วัดที่ค่อนข้างมีความสำคัญมาก เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นตัวบ่งชี้ถึงมูลค่าของสินค้าและบริการที่ระบบเศรษฐกิจหนึ่งๆนั้นผลิตขึ้นนะครับ ยิ่งประเทศมีการผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูง ก็หมายความว่ารายได้ของคนในประเทศนั้นก็จะสูงตามไปด้วย ซึ่งวิธีการวัด จี ดี พี นั้นมีอยู่ สาม ด้านด้วยกันนะครับ ก็คือวัดทางด้านผลผลิต ก็คือมูลค่าของผลผลิตนะครับ สอง วัดด้านรายจ่ายก็คือการใช้จ่ายของภาคส่วนต่างๆ และ สาม ก็คือด้านรายได้ ซึ่งเป็นรายได้ที่ตกกับ เจ้าของปัจจัยการผลิตในประเทศนั้นๆ โดยทฤษฎีแล้ว สาม วิธีนี้จะต้องเท่ากัน ทีนี้แล้ว จี ดี พี เนี่ยเวลาเราพูดถึงผลรวมของมูลค่าสินค้าและบริการที่ถูกผลิตในประเทศ เราคงต้องนึกย้อนกลับไปก่อนนะครับ ในระบบเศรษฐกิจหนึ่งๆเนี่ยไม่ได้มีสินค้าแค่ชนิดเดียว เราก็จะพยายามหาวิธีการรวมเอามูลค่าของสินค้าต่างๆเข้าด้วยกันนะครับ อย่างตัวอย่างเช่น ในธุรกิจ หรือในอุตสาหกรรมผลิตผลไม้นะครับ เช่น Apple เนี่ยก็จะประกอบด้วยผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมากมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน การซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนี้จะทำให้เกิดอะไรครับ ก็จะทำให้เกิด การตกลงซื้อขายถูกไหมฮะ แล้วก็ รายจ่ายของผู้ซื้อ จะเท่ากับรายรับของผู้ขายพอดี ซึ่งแสดงได้ด้วยอะไร ก็คือแสดงได้ด้วยเส้นอุปสงค์และอุปทานที่เราได้รู้จักกันดีแล้วนั่นเอง นักศึกษาสังเกตนะครับ ในกรณีนี้ ราคาและปริมาณดุลยภาพมันเกิดขึ้นจากการที่อุปสงค์และอุปทานตัดกัน เพราะฉะนั้นมูลค่าของตลาด Apple ก็สามารถหาได้จากเอา พี อี คูณด้วย คิว อี หรือเอาราคาดุลยภาพคูณด้วยปริมาณดุลยภาพที่มีการซื้อขายกันในแต่ละปีนั่นเอง แต่ในระบบเศรษฐกิจหนึ่งๆนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่สินค้าเดียวถูกไหมครับ เวลาที่มีการซื้อขายกัน ก็เป็นไงฮะ เงินก็จะโอนจากผู้ซื้อเข้าไปสู่กระเป๋าผู้ขาย เพราะฉะนั้นในกรณีเนี่ยถ้าหากเรามองในเรื่องของเศรษฐศาสตร์มหภาคว่ารายรับเท่ากับรายจ่ายเราคงเห็นนะครับ รายจ่ายของฝั่งหนึ่งก็เป็นรายรับของอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเท่ากับมูลค่าของผล Apple นี้พอดี ก็ลองคิดเล่นๆนะครับ ในตลาดนี้มี Apple ในหนึ่งปีเนี่ยมีการซื้อขาย Apple หนึ่งล้านผล เพราะฉะนั้นก็มีเงินซื้อขาย Apple กันทั้งหมด สิบ ล้านบาท รายจ่ายของผู้บริโภค สิบ ล้าน เท่ากับมูลค่าของ Apple คือ สิบ ล้าน แล้วก็เท่ากับรายรับของผู้ขาย สิบ ล้านด้วยนะครับ โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้มูลค่ามันก็เลยเท่ากับ P คูณ Q แล้วก็เท่ากับรายรับเท่ากับรายจ่าย แต่ในระบบเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้มีแค่ตลาดอย่างตลาด Apple เท่านั้นนะครับ ก็มีตลาดอื่นๆด้วย เช่น ตลาดเสื้อผ้า มีตลาดอะไรอีก ตลาดอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นพอเรารวมกันแล้วเนี่ยนะครับ ทุกๆตลาดรวมเข้าด้วยกันเนี่ย เราก็จะพบว่า มูลค่าของการซื้อขายสินค้าทั้งหมดในระบบเศรษฐกิจนี้รวมกันเนี่ย ก็จะเป็นมูลค่าของ จี ดี พี ของประเทศนั่นเอง โอเคนะครับ นักศึกษาคงพอจะนึกออกแล้วว่าทำไมภาพย่อยนะครับ ผลรวมของภาพย่อยกลายมาเป็นภาพใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับ เอาละถัดมานะครับ เราก็จะมาดูกันว่า แล้วภาพตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับแบบจำลองทางเศรษฐศาสตร์ที่เราได้เรียนกันไปในบทที่หนึ่ง นักศึกษาคงจำได้นะครับ Circular Flow Diagram เนี่ยก็เป็นการนับรวมถึงมูลค่าของสินค้าและบริการที่มีการซื้อขายในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งระบบเศรษฐกิจแบบง่ายนั้นประกอบด้วยกลุ่มของผู้ซื้อและผู้ขายเท่านั้นนะครับ เอาละผู้ซื้อผู้ขายไปซื้อสินค้าและบริการกันแล้ว แต่มันยังมีอีกมุมหนึ่งก็คือ กลุ่มของครัวเรือนเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต กลุ่มของผู้ขายหรือผู้ผลิตก็คือเป็นผู้ซื้อปัจจัยไปเพื่อทำการผลิตสินค้าและบริการ สองกลุ่มนี้ครับจะตัดสินใจซื้อขายกันผ่านการตกลงซื้อขายในตลาดที่เรียกว่าตลาดปัจจัย เพราะฉะนั้นแบบจำลอง Circular Flow Diagram ของเรา หรือแบบจำลองกระแสหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนี้จึงสามารถสะท้อนถึงภาพรวมของเศรษฐกิจในระดับมหภาคได้นะครับ เอาละภาพนี้นะครับก็เป็นการฉายซ้ำของเนื้อหาในบทที่หนึ่งเราจะเห็นว่ามันมีโฟลว์กระแสหมุนเวียนของปัจจัยและสินค้าผ่านเส้นสีเขียวซึ่งเป็นเส้นตามเข็มนาฬิกานะครับ บทบาทของครัวเรือนคือเจ้าของปัจจัยขายปัจจัยการผลิต ผู้ผลิตซื้อปัจจัยการผลิตมาเพื่อผลิตสินค้าเมื่อผลิตแล้วผู้ผลิตก็ขายในตลาดสินค้า ครัวเรือนก็เป็นผู้ซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือกระแสหมุนเวียนของสินค้าและบริการหรือบางครั้งเราเรียกมันว่า real flow ซึ่งมันก็ต้องประกอบด้วยการแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับก็ต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับผู้ผลิตก็จะได้เงินจากตลาดสินค้าซึ่งเป็นรายจ่ายของผู้บริโภคแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปจ่ายให้กับ ปัจจัยการผลิต รายได้ของครัวเรือนที่ได้จากการขายปัจจัยการผลิตก็นำกลับไปซื้อสินค้าก็หมุนวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาล่ะสำหรับในบท นี้นะครับเราสนใจเรื่องของกระแสหมุนเวียนของเงินเป็นหลักก่อนเราก็เลยจะมาดูแค่ว่าถ้าเรามองแค่กระแสหมุนเวียนของเงินเนี่ย แล้วเราจะขยายภาพออกไปให้ระบบเศรษฐกิจมันซับซ้อนขึ้นได้อย่างไร นักศึกษาคงทราบนะครับว่าระบบเศรษฐกิจนั้นมิได้มีเพียงแค่ผู้ผลิตและผู้บริโภคหรือครัวเรือนเท่านั้นแต่เรายังมีหน่วยอื่นก็คือรัฐบาลรัฐบาลทำหน้าที่อะไรรัฐบาลก็ทำหน้าที่เก็บภาษีจากประชาชนแล้วก็นำเงินไปใช้จ่ายในกิจการสาธารณะอย่าลืมนะครับการป้องกันประเทศบริการสาธารณสุขบริการด้านการศึกษาการทำโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้จำเป็นต้องใช้เงินและรัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ที่ผลิตสินค้าสาธารณะเหล่านี้เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยทำหน้าที่ทั้งเป็นผู้ใช้จ่ายแล้วก็เก็บภาษีจากภาคส่วนต่างๆในระบบเศรษฐกิจด้วยนะครับ ในหนังสือบางเล่มก็จะใช้คำว่าส่วนรั่วไหลแล้วก็ส่วนอัดฉีดคือส่วนรั่วไหลเนี่ยคิดง่ายๆคือเป็นเงินที่ถูกดึงออกจากกระเป๋าของประชาชนและภาคธุรกิจเพื่อให้รัฐเอาไปใช้จ่ายอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายของรัฐเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนอัดฉีดกลับเข้ามาเพราะว่าก็เป็นความต้องการซื้อขายสินค้านะครับ อีกภาคส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือระบบการเงินธนาคารซึ่งระบบการเงินหรือสถาบันการเงินนี้นะครับเป็นผู้รวบรวมเงินออมจากภาคเอกชนและภาคครัวเรือนแล้วก็ปล่อยกู้กลับเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นในภาคนี้ก็จะมีส่วนรั่วไหลและส่วนอัดฉีดเช่นเดียวกัน ระบบการเงินมีความสำคัญกับระบบเศรษฐกิจอย่างไรนักศึกษาคงทราบว่าเวลาเราต้องการจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งหรือหน่วยผลิตจะต้องการลงทุนในการสร้างโรงงานใหม่เนี่ยใช้เงินหลายร้อยล้านบาทเนี่ย เขาอาจจะไม่มีเงินออมเพียงพอถูกไหมครับเพราะฉะนั้นระบบสถาบันการเงินระบบการเงินการธนาคารเนี่ยก็เป็นเสมือน ผู้เชื่อมโยงเงินออมเพื่อเอาไปปล่อยกู้ให้กับผู้ที่ต้องการกู้นั่นเองนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนไปได้ดีขึ้น เอาละครับ ภาคส่วนสุดท้าย ที่สำคัญก็คือภาคการต่างประเทศ ภาคการต่างประเทศเนี่ยก็หมายความว่าระบบเศรษฐกิจจะเป็นระบบเศรษฐกิจแบบเปิดที่มีการซื้อขายสินค้าและบริการกับต่างประเทศได้นะครับ กระแสที่หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมีเข้าและออก เพราะฉะนั้นส่วนที่รั่วไหลออกจากประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่เงินตราไหลออกถูกไหมฮะ ก็คือการนำเข้า ลูกศรที่ชี้เข้าก็หมายหมายถึงการอัดฉีดก็คือการส่งออกนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันต่อไปว่าในแบบจำลองอย่างง่ายตัวนี้นะครับนำไป คิดแล้วก็พูดถึง จี ดี พี ที่เราจะได้เรียนกันในบทนี้ในรายละเอียดต่อไปได้อย่างไร ติดตามในคลิปหน้าครับ